เจ็ด เทคนิคสร้างความมั่นใจให้คุณมากขึ้น เพื่อที่คุณจะได้เดินต่อไปถึงเป้าหมาย คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ คุณจะมีวิธีการยังไงที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ครูบุ้งมีเทคนิคง่ายๆมาให้คุณค่ะวันนี้ ทั้งหมด เจ็ด วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือ คุณต้องเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างค่ะ การที่คุณเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง มันจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์เล็กๆน้อยๆที่มันจะเกิดขึ้นจากการลงมือทำของคุณ ซึ่งมันจะสร้างความมั่นใจให้คุณมากขึ้น ถ้าคุณไม่เริ่มลงมือทำอะไร มันจะทำให้คุณจมอยู่กับความคิดที่ว่าฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่เป็น ฉันทำไม่ได้หรอก รู้ไหมคะว่าถ้าคุณอยากขึ้นบันได แต่คุณไม่เริ่มก้าวตั้งแต่ขั้นแรก คุณก็ไม่มีทางที่จะไปถึงขั้นสุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมั่นใจในตัวเอง คุณต้องพาตัวเองไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ ความเชื่อของคุณมันจะทำให้คุณเรียนรู้และก็รู้วิธีการที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณจะเริ่มมีทักษะ แล้วคุณจะเริ่มมั่นใจในตัวเองว่าฉันก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุณต้องรู้จักรับคำชื่นชมจากคนอื่น เวลามีคนอื่นมาชมคุณว่าเก่งจังเลย ถ้าคุณบอกว่า โอ๊ยไม่แล้วค่ะ ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ มันเป็นการแบบบอกว่าลึกๆในใจของคุณแล้ว คุณคิดกับตัวเองยังไง คุณคิดว่าตัวเองไม่เก่ง คุณก็เลยปฏิเสธคำชมนั้น แต่ถ้าคุณเปิดใจรับคำชมนั้น มีคนมาชมว่าคุณเก่ง คุณสวย คุณดี คุณสุดยอด ถ้าคุณไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไง คุณก็แค่พูดไปว่าขอบคุณค่ะ แค่นั้นเองค่ะ เพราะการรับคำชม มันจะเติมเต็มข้างในของคุณ ให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่ง ในสายตาของคนอื่นเขายังดูว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วทำไมคุณไม่คิดว่าคุณก็เป็นคนเก่งเหมือนกันล่ะคะ ข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะ มันเริ่มที่จากความคิดของคุณเอง ข้อสามค่ะ คุณต้องระวังคำพูดของคุณที่พูดกับตัวเองค่ะ คุณรู้ไหมว่าคำพูดของคุณนั้นมันศักดิ์สิทธิ์มาก การที่คุณพูดกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องลบ คนที่ได้ยินคนแรกก็คือตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นจิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกของคุณ มันจะรับคำพูดที่คุณพูดออกมาเต็มๆ และมันก็เอาไปเก็บเป็นข้อมูลเป็นหลักฐานว่าคุณพูดกับตัวเองยังไง คุณคิดกับตัวเองยังไง เวลาที่คุณจะพูดกับตัวเองค่ะ ทำยังไงคุณถึงจะรู้ตัวว่าคุณพูดดีหรือพูดไม่ดีกับตัวเอง คุณต้องมีสติค่ะ ถ้าคุณไม่มีสติแล้วคุณหลงพูดออกมา คุณก็ต้องทำโทษตัวเอง บางคนเขาก็ใช้วิธีเอาหนังยางรัดข้อมือแล้วก็ดีด แต่บางคนก็ใช้วิธีตีตัวเอง มันเป็นการลงโทษตัวเองเพื่อให้จำว่าคราวต่อไปอย่าพูดไม่ดีกับตัวเองอีก มันเป็นเทคนิคที่จะทำให้เรามีสติทุกครั้งในการพูด มันเป็นข้อดีนะคะ ถ้าใครอยากเอาไปใช้ก็ลองดูค่ะ ข้อที่สี่ อย่าอยู่ใกล้คนที่ดูดพลังงานของคุณออกไปค่ะ คนที่ดูดพลังงานของคุณคือคนพวกไหน คนที่ดูดพลังงานของคุณก็คือคนที่คิดลบ คนที่ไม่สร้างสรรค์ คนที่เตะตัดขาคุณตลอดเวลา คนที่บอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คนที่บอกว่าคุณทำอะไรไม่สำเร็จ คนที่บอกว่าคุณไม่เก่ง คนที่บอกว่าอย่าทำเลย คนพวกนี้ค่ะ เป็นคนที่ดูดพลังงานออกจากตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ห่างๆคนพวกนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนใกล้ตัว สิ่งที่คุณทำได้ก็คืออย่าให้ความสนใจกับคำพูดเหล่านั้น แล้วก็ถอยออกมาซะ ถอยออกมาเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง ไม่ต้องบอกเขาค่ะ ทำสำเร็จเมื่อไหร่ ค่อยกลับไปช่วยเขา ค่อยกลับไปบอกเขาก็ได้ เพราะคนพวกนี้ถ้ายังไม่ถึงเวลาเราไปพูดอะไรเขาก็ไม่เข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอธิบาย เรารู้ตัวเราเองก็พอว่าเราทำอะไรอยู่ แค่นั้นจบค่ะ ข้อที่ห้า คุณต้องแกล้งทำว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ แกล้งทำไปเรื่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆให้จิตใต้สำนึกคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง การที่คุณแกล้งทำเป็นอะไรบางอย่าง บ่อยๆ ซ้ำๆ นานๆ มันจะทำให้คุณกลายเป็นสิ่งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจ ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณก็แกล้งทำว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก ทำอะไรฉันก็มั่นใจ ฉันดี ฉันเก่ง แล้วไม่นานค่ะ ความรู้สึกนั้นมันจะเข้ามาอยู่ในตัวคุณจริงๆ และมันจะทำให้คุณเป็นคนที่มั่นใจขึ้น ข้อที่หกค่ะ คุณต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน การหัวเราะจะทำให้ฮอร์โมนเอนโดรฟินหลั่งออกมาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นคนอารมณ์ดีแล้วหัวเราะ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่เชื่อมั่น มองโลกในแง่ดี แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเอง เวลาคุณเครียด คุณเจอปัญหา คุณต้องรู้จักหัวเราะให้เป็นค่ะ อาจจะไปดูตลก ดูน้องหมาน้องแมว ดูอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณอารมณ์ดี หรือถ้าคุณไม่รู้จะดูอะไร คุณก็หัวเราะออกมา ทั้งๆที่ไม่มีอะไรกระตุ้นนั่นแหละค่ะ การอารมณ์ดีแบบไม่มีเหตุผล มันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณต้องหัดเป็นคนที่เสพเรื่องดีๆ ทำให้คุณอารมณ์ดี แล้วความมั่นใจของคุณจะกลับมาค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่โค้ชครูหลายคน บอกให้คุณทำในทุกๆวัน ก็คือเรื่องของการสำนึกรู้คุณค่ะ คุณต้องรู้จักคุณค่าในสิ่งที่คุณมีรอบๆตัวคุณ อะไรก็ตามที่มันอยู่รอบๆตัวคุณ ให้คุณขอบคุณเขา คุณขอบคุณที่เขามาอยู่ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม บ้าน เงิน รถ เพื่อน ธรรมชาติ นกร้อง สายน้ำ ธรรมชาติที่อยู่ข้างๆคุณ ถนนหนทาง อะไรก็ตามที่มันอยู่ในชีวิตของคุณ ใกล้ชิดกับคุณ คุณขอบคุณเขาได้ทั้งหมดค่ะ การสำนึกรู้คุณจะทำให้เราสบายใจ แล้วก็มีความสุข แล้วมันจะทำให้เรามั่นใจในการใช้ชีวิต นี่คือเทคนิคเจ็ดข้อนะคะ ที่จะทำให้คุณมีความมั่นใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง แล้วสร้างความรู้สึกดีให้กับตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกจิตตก ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงกับชีวิต สร้างอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ ถ้าข้างในคุณเต็ม ข้างนอกคุณจะเต็มค่ะ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มานะคะ แล้วถ้าใครมีปัญหาอะไร inbox มาถามได้ค่ะ แล้วครูบุ้งจะรอตอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง skill หรือ mindset ที่คุณติดอยู่ เพราะตอนนี้ครูบุ้งกับเพื่อนๆ มีคอร์สที่จะช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องทางอารมณ์ และก็ทักษะในการใช้ชีวิต เพราะทุกวันนี้เรารู้ว่าเราเจออะไรบ้าง คอร์สนี้ทำมาเพื่อช่วยทุกคนที่มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องอารมณ์ ถ้าใครสนใจ inbox มาได้นะคะ แล้วครูบุ้งจะรอตอบคำถามของคุณค่ะ